สุขชีมันเสมอมันเพียงไม่นะครับเนาะความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีนะครับเด้อผู้ที่เขามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามเลยครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับห้อยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันวันที่ 15 เดือนมีนา 2567นะคะ
วันนี้มีเปิดแบงค์จากตัวห้อยก้อยครับวันนี้
มีแม่ท้องมาเปิดค่ะ แล้วก็แม่ลูกค่ะ
โอ้ เปิดแม่ท้องแล้วแม่ลูกแล้วครับเนาะ
ค่ะ
เอาตัวแรกแขกมานี่เป็นกล้วยสายได้ห้อยก้อยดีครับ
สาย เพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรท้องจักเดือนห้อยก้อยนี่ครับ
ท้อง2 เดือนค่ะ
ท้อง2 เดือนท้องก็พอได้ห้อยก้อยนี่
ท้องกับพอสร้างอุดรค่ะ
บัดนี้ส้นสูงเวลาในห้อยก้อยครับ
สูง140ค่ะ
สูง140นะครับเนาะโอ้ แม่นกล้วยหรือแม่นโอ่งแดงห้อยก้อยนี่
โอ่งแดงเคลื่อนที่ค่ะ
โอ่งแดงเคลื่อนที่นะครับเนาะ เพิ่นเคยได้รู้มันเอกตัวห้อยก้อยนี่ครับ
ตัวหนึ่งค่ะ
ได้รู้มันตัวหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับป๊าดเบิ่งครับของเงียบงามครับพี่น้องเบิ่งครับ สุดจับประหลัดบอกเลยครับป๊าดที่เด็ดมันคือยังห้อยก้อยนี่ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าเขาเปิดกว้างค่ะ
ป๊าดตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับมึงบอกเผางี้ครับมึงพี่น้อง มึงบอกเผาครับป๊าดผมก็ว่ามันแบบ เผางี้เลยพี่น้องนี่ครับ เล็บกับมุ่นดีแล้วพี่น้องเนาะเล็บงามเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับเบิ่งเล็บครับเบิ่งขวนครับพี่น้องขวนนี่งามเด้อพี่น้องนี่ครับ เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้องกล้วยเชื่องนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อ่ะจูงกันนะพี่น้องห้อยก้อยเฮา นี่ครับเบิ่งครับ งามบ่พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่15มีนาคมเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าดเบิ่งครับ บัดนี้เปิดไปราคาได้ห้อยก้อยนี่ครับ
เปิดไว้67,000ค่ะ
67,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
แม่แรกเนาะครับรับประกันทองน้อยก้อยนี่
รับประกันทองตัวทองเรียบร้อยค่ะ
อัน มันมีที่เด็ดยังไงห้อยก้อยบอกคุณฟังหน่อยครับเบิ่งบอกคุณเบิ่งครับ
ตัวนี้อ่างเง่าค่ะ
อ่างไงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เบิ่งไทยนะห้อยก้อยเหมือนเฮา ไทยบักสมโอตัดเนาะห้อยก้อยเนาะป๊าดเบิ่งไทยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นี่ครับเบิ่งไทยครับ ครับเบิ่งไทยน้อง ถ่ายไงเด้อตัวนี้ครับสุดจัดปลัดบอกเลยครับป๊าดเบิ่งครับเบิ่งถ่ายครับหางก็ยาวเลยขอน้องห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับของเงียบงามครับห้อยก้อยมาเปิดแบงเปิดไป 67,000 บาทเนาะห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ใดสนจิตสนใจควายแม่นี่นะครับเด้อโทรเข้ามาสอบถามห้อยก้อยเลยครับเปิดไว้ 67,000 บาทนะครับเนาะท้องก็พอสร้างอุดรครับพี่น้อง นี่ครับใบเอกสารมันโลนแล้วครับพี่น้องเราภาพเบิ่งครับ นี่ครับ ท้องช้างอุดรครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งกับไป ผู้อยากกำลังมองหาควายแม่ท้องอ่างยังไงครับเป็นสายเพชรอุดรนะครับเนาะ เปิดไว้ 67,000 บาทครับพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 096-376-6140 ครับพี่น้องนี่แหละครับของเงียบงามหัวกันมาเปิดแบงค์อยู่แล้วครับพี่น้อง ป๊อดเบิ่งความหนาความบางครับ นี่ครับเบิ้งครับเบิ้ง ความหนาความบางครับ ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงเข้ามาชมใจหอยก้อยนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่ะไปเบิ้งแม่ที่3ต่อครับบัดนี้ นี่เป็นแม่ที่2เนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นี่เป็นสายอะไรของจักบ่หอยก้อยนี่
สายป่านสุรินทร์ค่ะ
สายปานสุรินทร์นะครับเด้อแม่นี่ครับแม่ที่2ครับ ส่วนสูงเวลาไม่ได้หอยก้อยนี่ครับ
สูง140ค่ะ
สูง140นะครับเนาะ เป็นเคยได้รู้ว่าไปหอยก้อยนี่
เป็นสาวทองแรกค่ะ
เป็นสาวทองแรกนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ ตัวนี้ก็งามเด้อพี่น้องครับตัวนี้ครับเป็นกล้วยสาวทองแรกนะครับเนาะ ส่วนสูงงามได้หอยก้อยนี่
สูง140ค่ะ
ทองก็พอได้หอยก้อยครับ
ทองกับพ่อเจ้าเพื่อนค่ะ
พอเจ้าเพื่อนของอันเสียน้ำไหน้ำตัวนี้ครับเป็นบ่ครับนี่
ค่ะ
ทองเยอะเดือนหอยก้อยนี่ครับ
5 เดือนค่ะ
อ๋อนี่นะครับเจ้าเพิ่นนะครับเนาะทองได้หาเดือนนะครับเนาะโอ้อันนี้ตัวนี้เป็นในหอยก้อยตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้ก็ งามค่ะตาแต้มแก้มจ้ำหน้าเขาเปิดกว้างคือเก่าล่ะค่ะ
โอ้หน้าเขาเปิดกวางเก่านะครับเนาะตัวนี้เนาะป้าบักอึกนาๆเผางี้กันเหรอครับตัวนี้ครับป้าแข้งขางี้หอยก้อยนี่
ค่ะ ค่ะ
เป็นข้อยสายปานซึ่งดีครับ
แม่นค่ะ
อ๋อครับตรงตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ นะครับ โอ้จูงเดินหนาเป็นร้อยหอยก้อยห้องมัน นี่ครับ ของงามๆครับแม่งงามเลยครับตัวนี้ครับ สูง140สาวท้องแรกน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ถ่ายมันครับ ถ่ายไงเลยครับตัวนี้ เป็นข้อย นะครับอ่างดีนะครับตัวนี้สูง140สาวท้องแรก ท้องก็เจ้าพื้นเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมึงเยี่ยมตัวทางผมครับพี่น้อง โอ้งามเลยพี่น้องข้อยครับท้ายกลางแดดเลยพี่นี่มันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับท้ายกลางแดดเลยครับ วันนี้เปิดไปราคาได้หอยก้อยวันนี้
เปิดไว้56,000ค่ะ
56,000 บาท
แม่นค่ะ
แม่งคือเปิดถือใจหอยก้อยมานี่
แต่มาถือกับแบ่งถือค่ะแบ่งกันไปเลี้ยงค่ะ
แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับเนาะ56,000 บาทน้อยก้อย
แม่นค่ะ
สนจิตสนใจแม่นี่ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ 0963766140 ครับพี่น้องกล้วยอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ โอ้งามนะครับตัวนี้แม่ที่สองน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับแม่ที่สองครับ นี่ครับใบครับ เจ้าเพิ่นครับพี่น้อง เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับเจ้าเพิ่น ครับของเงียบงามครับหอยก่อนมาเปิดแบงค์นี่แหละครับมื่อนี้ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับแม่ที่สองครับ ทองหาเดียนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะไปเบิ้งแม่ที่สามต่อครับบัดนี้ นี่เป็นแม่ที่3นะครับน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นี่เป็นควายแม่สาวหรือผสมไปหอยก้อยนี่
แม่สาวฟันแท้หนึ่งฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ผสมไปหอยก้อยนี่ครับ
ผสมในเดือนหนึ่งค่ะ
เอาโชว์ตัดขามงามโชว์ห้องมันครับโอ้นี่นะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ส้นสูงงามได้หอยก้อยนี่ครับ
สูง142ค่ะ
สูง142นะครับเนาะ มันเป็นควายสายได้หอยก้อยนี่
สายอุทัยลอยค่ะ
สายอุทัยลอยนะครับเนาะโอ้ ยาวนะครับตัวนี้ครับเป็นควาย
แม่นค่ะ
ตาแต้มบักแง่เลยครับเป็นควายสายอุทัยนะครับตัวนี้เนาะ นี่ครับพี่น้องผสมก็พอได้หอยก้อย
พอเบิ่มจูเนียร์ค่ะ
สมบุ่มจูเนียร์ยังเดียนเหรอครับ
เดือนหนึ่งค่ะ
ผสมพ่อเบิ้มจูเนียร์นะครับนี่ครับเบิ้มจูเนียร์ครับยุคกามปูฟาร์มของร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง นี่ครับผสมในเดือนหนึ่งเอาไปล่อรุ่นตัวทองกันเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ผสมในเดือนหนึ่งนะครับตัวนี้ครับ ส่วนสูงนี่โอ้สูงเด้อพี่น้องกล้วยตัวนี้ครับสีใหญ่ไปไหนแล้วนะครับน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
กล้วยสีดอกเหล้างามนะครับตัวนี้ครับมันสะท้อนแสงยังน้อยครับพี่น้องเอาจุงคนนั่งมีหอยก้อยเฮา นี่ครับ ตาเตี้ยมแก้มจำงามครับตัวนี้ครับเบิ่งกับบุ้งความสูงครับพี่น้อง ยาวลึกเด้อตัวนี้ครับ เป็นกล้วยสาวนะครับหอยก้อยเนาะเพิ่งผสมในเดือนหนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาดึงเงินหนาพี่หอยก้อยห่อ นี่ครับ ยังไม่อีกยังไม่อีกหอยก้อย นี่ครับ แม่นี่เปิดไปราคาได้หอยก้อยครับ
เปิดไว้43,000ค่ะ
43,000 บาท
แม่นค่ะ
แม่งพี่น้องเอ้ยของถือไม่แล้วครับตัวนี้ครับตัวที่3นะครับแม่ที่3เปิดไว้43,000 บาท
แม่นค่ะ
แม่งพี่น้อง กล้วยสายอุทัยครับหอยก้อยไปได้มากครับตัวนี้ครับสุดจับปลัดบอกอีกแล้วครับตัวนี้ครับแม่ง สนจิตสนใจแม่ที่3ก็โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ096 376 6140ครับเมืองไทยก็งามเลยพี่น้องไทยกับบักสมโอตัดเลยครับตัวนี้ครับ มันสิพยายามทายบ่อยมันสะท้อนแสงนะพี่น้องเด้อ อยากสะท้อนแสงยังน้อยครับแต่ว่ากล้วยงามนะครับตัวนี้ครับสูง142หอยก้อยเนาะ
แม่นจ้า
เปิดไป43,000 บาท ป๊าดพี่น้องของดีราคาถูกไหมแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังมองหากล้วยอยากไปเขาคอกเขาฟาร์มนะพี่น้องเด้อเป็นกล้วยสายอุทัยลอยครับนี่ครับ เปิดไว้ 43,000 บาทโทรเข้ามาสอบถามเลยครับ096 376 6140ครับพี่น้อง เมืองบางตายเงี้ยแหละพี่น้องกล้วยนิสัยดีด้วยครับ มันสะท้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเปิดหนาวเผาเงี้ยจีบเล็บมุ่นไปเรียนบาททุกตัวน้อยก่อยเนาะ
แม่นค่ะ
จีบเล็บงามดีเด้อครับตัวนี้กล้วย เอาไปเบิ่งแม่ลูกต่อครับโค้งสุดท้ายเลยครับวันนี้ ครับนี่เป็นโค้งแม่ลูกน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นโค้งสายใดพ่อจากบ่อยก้อยนี่
อ่า เดี๋ยว
โบหัวจักสายเนาะหอยก้อยเนาะตัวนี้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อนี่นะครับแม่นี่โบจักสายนะครับเด้อเป็นลูกสาวพอได้หอยก้อยนี่
ลูกสาวพอดาวเหนือค่ะ
หูจักลูกสาวพอดาวเหนือนะครับเนาะอายุเดือนหอยก้อยนี่ครับ
ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ
ส้นสูงอยู่ลำในหอยก้อยนี่
สูง142
สูง142นะครับเนาะโอ้ นี่ครับลูกอ่อนซ้อนเลยครับลูกสาวดาวเหนือนะครับพี่น้องลูกอายุเดือนหอยก้อยเดือนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับลูกสาวอายุเดือนหนึ่งครับเอาเบิ่งลูกสาวใบเพิ่นครับนี่ครับ ลูกสาวเจ้าดาวเหนือครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับโอ้กันนาคือพอเด้อครับลูกสาวครับนี่ครับ โอ้บางตาเมียแม่คือใหญ่แต่หอยก้อยนี่เดี๋ยวรู้มาจากตัวหอยก้อยนี่
อันนี้ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองข้างกันเนี่ยครับแล้วลูกตัวเมียเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ลูกตัวเมียนะครับนี่ครับโอ้แข่งขาใหญ่นะครับกล้วยตัวนี้ สูง142บ่หอยก้อย
แม่นจ้า
เบิ่งครับพี่น้อง วงความงามของลูกครับพี่น้อง เบิ่งมันถ่ายครับบัดนี้ ถ่ายดีด้วยครับตัวนี้ครับถ่ายลูกก็งามด้วยพี่น้องลูกเลี้ยงอุ้ยหุยด้วยครับเอาจุงวนมาทำอีกหน่อยก้อยมันสะท้อนแสงเข้าจุงวนไปจุงวนมาทำอีกนะ ลูกไปแล้วครับคุณลูกครับ
มาเร็วมาเร็วมา
นี่ครับแม่เพิ่นก็ลูกกินนมน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ถ่ายแม่ก็ดีแล้วพี่น้องถ่ายครับ มันสะท้อนแสงยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ วันนี้เปิดไปราคาได้หอยก้อยวันนี้ครับ
เปิดไว้54,000ค่ะ
54,000 บาทเนาะ
แม่นค่ะ
สนจิตสนใจเมียที่3กับโทรเข้ามาสอบถามเลยครับพี่น้อง 0963766140 นะครับเนาะ ครับลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อส่วนสูง142ได้ลูกสาวแลน้ำก้นของครับพี่น้องเปิดไปเท่าไหร่ก็ห้อยก้อย
54,000ค่ะ
54,000 บาทเนาะครับเนาะเอาจูงมาทางพี่ห้อยก้อยเอาจูงมาทางพี่เบิ้งเลี้ยมตัวทางผมกันห้อยก้อย นี่ครับ ยางเหยียบห้อยเกาดีแล้วพี่น้องเด้อ อันนั้นของแถมหรอครับพี่น้องตัวผู้ว่าแมนได้ครับ นี่ครับ ของสวยๆงามๆครับพี่น้อง เอาปล่อยขึ้นไป เอาขอบคุณนะครับกล้วยปิดไปใส่แนวห้อยก้อยไปนี่
ปิดไปทาง จตุค่ะตัวหนึ่งแล้วก็ไปทางอุดรตัวหนึ่งค่ะ ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟควายงามเลยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ
อยากเขามาชมกล้วยเขามาชมของไหนห้อยก้อยไปนี่
มาบ้านน้องบอดตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ขอบคุณครับขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ